สวัสดีครับแจ็คนะครับก็ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกที่จะมาแนะนำตัวเนาะ ชื่อ TITATREE ปอดโปร่งนะครับชื่อเล่นชื่อแจ็คแล้วกันนะฮะ ก็ ที่คิดไว้นะครับก็คือว่าจะ เป็นการแนะนำว่าเราเนี่ยคือไม่ใช่เราสิผม จะเรียน ตอนนี้ครับเป็นปริญญาตรีใบที่2นะครับก็คือ เท้าความก่อนนะครับตอนแรกเรียน การตลาดนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับที่เพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวันก่อนเอาวันที่30มิถุนายน2560นะฮะก็ลงเป็น รามมหา ลงที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับคณะสื่อสารมวลชน ครับก็คือเทียบโอนนะครับตรงนี้ ก็คือที่ตั้งใจไว้นะครับว่าอยากจะ ชวนเพื่อนๆหรือว่าใครที่เรียนสื่อสารมวลชนอยู่ของรามนะครับก็มา ทักทายกันพูดคุยกันได้นะครับกับช anel นี้โดยที่ตั้งใจ ผมตั้งใจไว้ว่าจะทำหลังจากได้สื่อการสอนหนังสือนะครับก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอ พูดคุยแต่ละรายวิชานะครับ รายวิชาที่ผมลงไปของปี เทอม 1/60 นะครับก็จะมีMCS ทั้งนั้นเลยนะครับมี MCS 1150 1250 1350 1450 2160 2390 แล้วก็ 3151 นะครับตรงนี้ก็จะสอบราวๆเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นสอบเสาร์อาทิตย์เนาะส่วนภาคอ๋อผม สมัครเรียนที่ สาขาเขาเรียกอะไรนะ วิทยาเขตนะครับเฉลิมพระเกียรติสาขาจังหวัดสุโขทัยนะครับก็ถ้าสำหรับใคร ที่เรียนสื่อสารมวลชนอยู่ ต่างสถาบันหรือว่าเรียนรามด้วยกันนะครับยังไงก็มาแนะนำกันได้นะครับเนาะตรงนี้ ผมเรียน เพิ่งเริ่มเรียนนะครับเพิ่งเริ่มไปสมัครมาเมื่อวานนี้เองครับ คาดว่าสื่อการสอนเนี่ยจะเรามาราวๆไปเดือนกรกฎาคมนะฮะก็ยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวเป็นแต่ละรายวิชาแล้วกันเนาะว่า แต่ละถ้าสามารถรีวิวเป็นอาทิตย์ละ บทอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะบอกอันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนี่ยก็ขอเชิญชวนมาร่วมเป็น เพื่อนเรียนกันนะครับกับ สื่อสารมวลชนรามคำแหงนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า masscom นั่นเองนะครับผมยังไงก็แนะนำตัวกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ